ผู้ชมทางบ้านครับ ตอนนี้แล้วก็กลับเข้ามาสู่ช่วงของ Smart Makeover Design คนดูดีได้ในแบบฉบับที่คุณควรจะเป็นนะครับ วันนี้เราก็จะเอาใจคนที่มีปัญหาพวกเขาเรียกว่ารอยแผลเป็นจากสิวนะครับ รวมถึงบางคนที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนที่ค่อนข้างกว้างเหลือเกิน รวมถึงผิวที่ค่อนข้างจะหมองคล้ำคล้ำนะครับ อันนี้เครื่องนี้มันเป็นเครื่องเรียกว่าย้อนวัย aging process ให้กับผิว
อืม
ปรับโครงสร้างให้ผิว bright ใสกระจ่าง แค่นี้ไม่พอผู้ชม รูขุมขนนะมันก็ตื้นเขินขึ้นน่ะมันทำให้ผิวเราดูดีอ่ะมองทีไรก็รู้สึกว่าโอ้ฉันอยากจะลูบหน้าตัวเองอ่ะดีกว่าบางคนนะตื่นเช้ามารู้สึกนี่หน้าฉันเหรอเนี่ยกลุ้มใจจังเลย วันนี้เรามีทางออกให้และเอาใจจริง ๆ เลยนะเพราะว่าเราได้เจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทแอสทาโกเลยมาเล่าให้ฟังเรื่องของวิวัฒนาการในเรื่องของเครื่องเลเซอร์ตัวนี้มันช่วยได้แบบไหนบ้างนะครับต้อนรับคุณโอนะครับแล้วก็คุณเอมมี่ครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่
ค่ะ
ครับ
ะสวัสดี
สวัสดี
ผม
ค่ะ
ค่ะ
แหมเล่าให้ฟังนิดนึงสิว่าเครื่องมันช่วยอะไรได้บ้าง เครื่องมันดีขนาดนี้
อืม
นะครับ
ได้ค่ะ ก็ในวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำให้รู้จักกับตัวเครื่องที่เรียกว่า e-matrix กันค่ะ
อืม
e-matrix ตอนนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดตัวแรกเลยที่ใช้หลักการของ fractional RF หรือการใช้คลื่นความถี่วิทยุมาใช้ในการทำการรักษานั่นเองนะคะ อย่างที่คุณเป้บอกไปตอนแรกตัวนี้ตอบโจทย์ปัญหาเรื่องหลุมสิวริ้วรอยต่างๆ
อืม
รูขุมขน ความเรียบเนียนของผิว
โอ้โห
ได้ดีมากๆ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะริ้วรอยได้ด้วยเหรอ
ริ้วรอยได้ด้วยค่ะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่า
ได้ไหมคะพี่หมอ
ได้ได้ได้เพราะว่าหลักการคือตัวเนี้ยมันไปกระตุ้นการสร้างอีลาสตินคอลลาเจนไง
ค่ะ
ดังนั้นริ้วรอยก็เกิดจากเนื้อเยื่อของอีลาสตินคอลลาเจนมันน้อยลงนะ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ได้ทั้งหมดเลยค่ะ เป็น total rejuvenation
อืม
อ๋อ
ได้ทั้ง texture ด้วยกระตุ้น
อ๋อ
ด้านล่างด้วยค่ะทำให้ตัวเราเองเนี่ยสามารถสร้างคอลลาเจนขึ้นมาได้เอง เป็น young คอลลาเจนที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น
ยางคอลลาเจน
ใช่
อืม
ยังคอลลาเจน
ค่ะ
ด้านล่างเนี่ยหมายถึงด้านล่างของผิวนะไม่ใช่ว่าทำหน้าแล้วข้างขาเขออะไรได้หมดไม่ใช่
เลย ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวเข้าใจผิดว่าอ๋อ
เอาเชียร์น้องเก๋น้องเก๋น้องเก๋หรือว่าไงคะแหมจริงอ่ะต่อค่ะต่อต่อ
พี่เป้เลยรีบเลยนะ ค่ะ
อืม
อ่ะยังไงต่อ
หลักการนะคะเราจะ
ค่ะ
อืม
เรียกว่า sublative rejuvenation
อืม
อืม
sublative คืออะไร คือการที่ ablative ผิวด้านบนแค่เล็กน้อยเท่านั้น
อืม
โดยการยิงผ่านหัวทิพย์ทองคำนะคะ
อืม
ที่คุณหมอได้
อืม
อืม
เดี๋ยวจะ
นี่
นิดนึงนะคะ
อืมเมื่อกี้ ablative นี่คือ
เป็น ทองคำ
ขอแกะหน่อยเลยก็ได้เนาะจะได้
ใช่ค่ะ
ablative นี่แปลว่า
เห็นชัด
ทำลาย
ทำลาย
ทำลายผิว
เล็กๆใช่
อ่าแต่อันนี้ของ
เล็กๆค่ะ
ค่ะ
เราเป็นสับ
อืม
สับใช่ค่ะ
ablative
เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นก็จะเล็กลงไปอีกนะคะ
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อยิงพลังงานผ่านตัวทิปทองคำบริสุทธิ์ตัวนี้
ๆอืม
อืม
นะคะ
อืม
อืม
ก็จะทำให้ตัวนี้เนี่ยทำให้เกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเข้าไปลักษณะเหมือน
อืม
pyramid shape
อืม
อืม
ก็คือข้างบนเนี่ยทำลาย
อืม
อย่างนี้เลยใช่ไหม
เล็กๆใช่ค่ะ
อืม
อืม
แล้วข้างใต้เนี่ยก็ใช้พลังงานที่เยอะขึ้น
อืม
ก็จะได้ในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนที่มากขึ้นกว่าเดิม
อืม
อ
อืมเหมือนอย่างในืรูปที่แสดงให้โชว์ทาง
ม
ใช่
ค่ะ
ด้านนี้ใช่ไหม
ค่ะใช่
อืม
อืมอ่ะโอเคแล้วไงต่อ
ด้วยความที่เป็นหัวทิพย์ทองคำเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาที่คนไข้ทำเนี่ยค่ะ จะเกิดการแพ้เนี่ยโอกาสเนี่ยน้อยมาก
อืมโอ้แทบไม่มีเลยใช่
อืม
แทบ
ไหมพี่หมออย่างเงี้ย
เป็นเลเซอร์ที่มีความปลอดภัยสูงมากค่ะ
อ่า
อืม
ค่ะ
อ่า
ใช่
คือหลายคนก็จะกลัวว่ามันจะเจ็บไหมมันจะอะไรยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือจริงๆแล้ว
อืม
ดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะเพราะเรามือลูบๆดูเนี่ยนะก็คือว่าไม่มีเข็มนะ
ค่ะ
อืมอืม
ครับเพียงแต่ว่ามันเป็นสื่อนำเลเซอร์เท่านั้นเองนะครับแล้วก็เวลาทำเขาก็หัวอันเนี้ยนะครับมันก็จะมานาบใช่ไหม
อืม อืม
นาบกับไอ้ตัวหน้าของเราเนี่ยเขาจะเปลี่ยนหัวนิดนึงก่อนนะครับแล้วก็นาบลงไปแล้วก็ยิงปุ๊บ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 เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีขั้นตอนการทำให้ดูนะครับ
อืม อืม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อืม
ลักษณะของเราเรียกว่าอะไรอะเลเซอร์แนวใหม่เนี่ย
อืม
ค่ะ
ครับ
จะเป็นลักษณะการทำลายผิวเพียงบางส่วน
ค่ะ
อืม
เพียงบางส่วนเนี่ยเราเรียกว่าเป็น fractional
อืม
นะครับคือไม่ใช่ทั้งหมด พอเราทำลายเพียงบางส่วน
อืม
เพื่อให้มีผิวดีแล้วก็ผิวที่ถูกทำลายแล้วก็ผิวดีแล้วก็ผิวที่ถูกทำลายเนี่ยไอ้ส่วนผิวที่ดีเนี่ยก็จะเจริญเติบโตเข้าไปซ่อมแซมส่วนผิวส่วนที่ถูกทำลายเนี่ยทำให้มันเกิดการ
อืม อืม
ฟื้นฟูสภาพได้เร็ว
อืม
แล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยก็ยังได้สูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่มาแรงในแง่ของการแก้รอยหลุมแผลเป็นสิว
อืม อืม ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าไอ้ตัวที่จะเจาะรูให้เป็นรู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 เนี่ยจะใช้สื่อเป็นอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าอันนี้มันเป็นการใช้คลื่นวิทยุคือ RF เนี่ยแหละนะครับมาเป็นตัวเจาะรูนะครับ
อืม อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งไอ้ตัวนี้มันก็จะนำหัวคลื่นขั้วบวกขั้วลบขั้วบวกขั้วลบอะไรเงี้ยแล้วก็ผ่านลงไปปึ้งมันก็จะเจาะรูฟึดเป็นส่วนๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาบอกว่าการเจาะรูของไอ้เลเซอร์กลุ่มนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกับการเจาะรูของเลเซอร์อื่นๆที่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์หรือตัว
อืม อืม อืม
เออร์เบิร์นกลาส
ค่ะ
อืม
ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็น เจาะรูแบบอื่นๆมันจะเป็นกะละมังหงาย
อืม
หงายก็คือว่าปากเนี่ย
ข้างบนจะ
ใหญ่
อืม
แต่รูเนี่ยเล็กก็
กว้าง
อืม
คือว่าคลื่นพลังงานมันอยู่ยิ่งลดลงไปยิ่งลึกลงไปเนี่ยมันก็ยิ่งเล็กลงนะแต่ว่าแผลเนี่ยเวอะหวะเวอะหวะนี่
ยิ่งลึกยิ่งเล็กลง
อืม
หมายความว่าแผลเยอะดังนั้นเนี่ยการดูแลผิวถึงแม้ว่าจะไม่เยินมากแต่ก็ยังมีรอยให้เห็นชัดเจนแล้วก็ต้องรอการพักฟื้นที่นานกว่า
อืม อืม อืม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าไอ้ตัวคลื่น RF ตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันตรงกันข้ามกันก็คือมันกลับด้าน
อืม
เป็นพีระมิด
นะก็คือว่า
เป็นพีระมิด
ปากแผลเนี่ยเล็ก
อืม
เล็ก
มากเลยแต่พลังงานมันส่งลึกลงไปที่กว้างกว่า
อืม อ
อ
นะดังนั้นื
ืม
ม
แล้วเนี่ยทางเข้าเล็กนิดเดียวเวลามองก็ดูเยินไม่มากมีจุดน้อยมากพักฟื้นก็ไม่นานก็ลอกออกหมดแล้วก็แป๊บเดียวก็ดูหน้าใสละแต่ผลลัพธ์มัน
อืมอืม อืม
อืม
ลงไปถึงข้างล่างเลย
โอ้พอฟังอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเข้าใจแล้วแล้วคิดตามรู้สึกว่า get แล้วโอ้โห get ไอเดียเลย
ยังไม่จบ ยังไม่จบ
อุ้ยแต่รู้สึกว่าน่าทำอ่ะ
ต้องมีอีกต้องเล่าให้ฟังอีกว่า
เหรอ
ดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตัว RF เนี่ยอย่าลืมว่ามันเป็นคลื่นที่ลงได้ลึกกว่า
อืม
ค่ะ
เลเซอร์ทั่วๆไปนะเพราะว่าคลื่น
อืม
RF เนี่ยสมัยก่อนเราเอามาใช้เนี่ยไม่มีการเจาะรูผิวด้วยนะมันจะส่งผ่านคลื่นหลายคนอาจจะคุ้นเคยเขาใช้ยกกระชับหน้า
อืม
ค่ะ
คลื่นมันจะลงทะลุไปเลยถึงชั้นล่างแล้วก็ก่อให้เกิดความร้อนแล้วก็ยกกระชับขึ้น
อ
นะเทคโนโลืยีเนี้ยเขาไว้ใช้ในการยกกระชับแต่เขาเอาคลื่น
ม
RF เนี่ยมาเจาะรูผิวลงไปอีกดังนั้นทั้งเจาะรูข้างบนด้วยแล้วก็ลงลึกข้างล่างด้วย
อืม อืม
มันถึงทำให้เกิดการฟื้นฟูผิว
อื
ทุกๆชั้น กระตุ้นชั้นบนก็ทำให้เกิด ริ้วรอยตื้นๆ เล็กลงสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอรูขุมขนนะเรานึกทีละชั้นไปเลยนะ
อ่าฮะ อ่า อืม อ่า
พอ ชั้นฟองน้ำอีลาสตินคอลลาเจนเข้ามาทดแทนพวกรอยหลุมแผลเป็นสิวที่ลึกๆก็ตื้นขึ้นนะ
อ่า
ค่ะ
พอลงไปลึกถึงชั้นล่างคือชั้นไขมันก็ทำให้เกิดความกระชับขึ้นด้วย
อืม
อืม
ดังนั้นเราเรียกว่าทำทีเดียวได้ทุกชั้น
ครบถ้วน
โอ้โห all in one เลยทำซะแบบทีเดียวจบสิ้นเลย
ใช่ เราไปดูขั้นตอนการทำเขาก็จะมีให้
นี่
ได้ไหม
เลือกด้วยนะ
โอ้
นี่ให้เลือกทำที่ไหนทำหน้าผากทำดวงตาทำคางเราก็เลือกลงไปใช่ไหม
อุ้ยนะ ทำไมไม่คุยภาษาไทยกับเราล่ะ
แล้วก็
เรา
เป็น
มีการ
ฟังเขาคุย
international
อ๋อ
กับเราแต่เราไม่คุยกับ
ค่ะ
international นะครับ
เขา
USFDA approve ด้วยค่ะ
นี่เอ๊ะจากประเทศอะไรนะคะน้อง
มีการเลือกระบบได้นะระบบ
จากอเมริกา
A ระบบ B ระบบ C อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งมันจะเป็นการเลือกความลึกว่าจะเอาลึกระดับต้นระดับอ่อนๆระดับกลางระดับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหมอจะเป็นคนเลือกเองนะ
อืม
ค่ะ
อือฮึ
คนไข้ไม่ต้องเลือก
โอ้ไม่ได้นะพอนอนปุ๊บเออฉันเอาซีนะอ๋อไม่ได้นะอ๋อเดี๋ยวเครื่องคุณหมอจะเลือก
เนี่ย อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้อง มันดูลำบากเกินไปแหมฉันจะทำทั้งทีฉันต้องมานั่งเลือกอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ โอ้ไม่ได้นะทำเนี่ยก็แบบจะซื้อไอศครีมแล้วเลือกรสเลือกชาติ
ใช่ นี่ก่อนทำไม่ต้องกลัวเขาจะแปะยาชาก่อนแปะยาชาหนาๆเลยนะครับสัก
อ่า
30-40 นาที
เออนี่ไงขั้นตอนอยากฟังอยู่ครับว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า นั่นแหละแล้วก็พอแปะยาชาเสร็จปุ๊บเขาก็หมอก็นอนเฉยๆอย่างเดียวหมอก็จะเอาหัวเนี้ย
อืม
ยิงลงไปตั้ง
ไม่ต้องมาเอามือมาช่วยหมอนะช่วยใส่ช่วยไม่ต้องเออ
ไม่ต้องนอน
เรา
นอนนอน
เฉย
ก็หลับไปได้เลย
เฉยๆ
ๆคนไข้ก็จะไม่
ใช่
หลับได้ค่ะหลับได้
หลับได้
คนไข้ไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่นะก็จะรู้สึกแบบว่า
อ่า อืม
ดีดๆเบา
อุ่นๆจืดๆแต่จะมี
นิด
อ่า
อาจจะมีกลิ่นเหม็นไหม้นิดนึง
เดียว
แล้วฮะ
นะเพราะว่ามันมีการทำลายผิวมันก็จะมีกลิ่นไหม้ๆนิดเดียวไม่มากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ อืมอืมอืม
แล้วก็ พอผิวเป็นรูเนี่ยช่วงนี้ก็เป็น โอกาสที่ดีนะที่เราจะเอาครีมบำรุง
รู้แล้ว
growth
มีอะไรดีๆปุ๊บ
factor
ใส่เข้าไปให้หมดเลย
ใส่ลงไปเพื่อ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ให้มันฟื้นฟูสภาพผิวได้ดีมากยิ่งขึ้น
เป็นการเสริมผลกันค่ะ
อืม
หลังทำเสร็จปุ๊บเนี่ยน่าจะดูแดงๆนิดนิดนึงนะครับแล้วก็แต่ว่า
อ่า
บางทีเนี่ยพี่พบว่าเวลาเราใส่ไอ้พวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ growth factor ลงไปมันจะลดความแดงได้เร็ว
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ เวลาเอามือจับเนี่ยนะครับมันก็จะรู้สึกสากๆมันจะเริ่มแห้งตกเป็นสะเก็ดไง
อืมกี่วันครับกี่วัน
ในช่วง 2-3 วันเอง
คือแดงอยู่แค่
อ่าประมาณ 2-3
นะครับ
2-3
วัน
แล้วก็สะเก็ดเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะ
วันแล้วหลังจากนั้นก็หายเป็นปกติ
อืม
แทบจะมองไม่เห็นเลยซึ่งมันจะต้องมาอยู่ระยะประชิดอะ
อันนี้คือผิวอะไรยังไงบ้างครับช่วยอธิบายนิดนึง
ด้วยเคสนี้นะคะเป็นคนไข้ที่มีปัญหาหลุมสิวลึก
อืม
ใช่ลึกมากคือทำการรักษามาหลายรูปแบบแล้วค่ะ
อืม อืม
คนไข้ก็ยัง complain เรื่องรอยของ scar หรือรอยหลุมสิวอยู่
อืม
อืม
อันนี้ในภาพนี้นะคะเราก็ทำการรักษาไป1ครั้งค่ะ
อืม
ผล1เดือนหลังทำคนไข้ happy มากเพราะว่า
อืม
อืม
เขาบอกว่ามากกว่า 50% ในครั้ง
อืม
อืม
เดียวเลย
อืมโอ
อืม
ใช่
โอ้โห
เคนะครับ
คือหลุมสิวก็จะตื้นตื้นขึ้น
อันนี้ก็ ใช่
อุ้ย
ส่วน
ค่ะมันจะดูตื้น
อันนี้
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องทำกี่ครั้ง
ขึ้น
อืม
ต้องทำประมาณกี่ครั้ง
จริงๆแล้วแต่ปัญหาของแต่ละท่านด้วยแต่ว่า
อืม
ครับ
ถ้าเรา recommend หรือว่าผลลัพธ์ที่สูงที่สุดอยู่ประมาณ
อืม
3-5 ครั้งค่ะ
โอ
3 ถึง 5 ค้รั้ง
ก็
ใช่
โอเค
โอเคเนาะ
ค่ะ
อ่าแต่มีบางคนนะ
หน้าเราอ่ะ อ่า
ทำไป3 ครั้ง5 ครั้งชอบ
อ่า
บอกขอทำทุกเดือนได้ไหมได้ไหมเขาบอกเขาอยากทำทุกเดือนเลยอ่ะ
จริง เป็นการ maintain ผิวหน้าที่
อืม
ดีอีกทางเลยใช่
ที่ดีมากเลยใช่ไหม
เป็นการกระตุ้นผิว
ค่ะ
อืม
เราอะนะครับคนที่เป็นสิวนะ ถ้าอักเสบอยู่น้อยๆก็สามารถทำได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร
ทำได้ค่ะใช่
เอ๊ะพี่หมอครับถ้าเราทำอย่างนี้แล้วเรามา combine กับการที่เราใช้ฮอร์โมนทาหน้าด้วยจะดีไหม
อ๋อได้เลยได้เลยเพราะจริงๆแล้วการใช้ฮอร์โมนเนี่ยจริงๆไม่ต้องทำเลเซอร์ผิวมันก็ฟูขึ้นแต่มัน
เออ
ค่ะ
อืมฝากไปเห็นว่าอย่างนี้มันน่าจะดีขึ้นนะ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเรากระตุ้นด้วยแล้วก็ใช้ฮอร์โมน maintenance ด้วยยิ่งดีใหญ่เลยนะครับเหล่านี้เป็นต้นนะ
อืม หุยเพราะ
ริ้วรอยตื้นๆอย่างเงี้ยรอบดวงตา
อืม
ริ้วรอยรอบดวงตาหางตารวมทั้งปัญหาคิ้วตกบาง
เออ เออ
อ๋
ส่วนก็สามารถเสริมผล
อ
อ
กันได้
ใช่
ืม
ด้วยค่ะ
ถ้าสังเกตจะเห็นว่าสีผิวของคนไข้หลังทำจะดู
ดูกระจ่างใสอืม
ไบรท์ขึ้น
ใสเป็นสี
อืม
ใช่ค่ะ
อมชมพูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันกับเซลล์เก่าที่ตายเซลล์ใหม่ที่สร้างมาก็ดูสวยขึ้น
นี่เรียกว่าคุณภาพผิวมา30กลับไป25เลยนะ
อืม
ใช่
เนี่ย
อันนี้ชั้น พับตาตก
อันนี้ก็ทำคิ้วยกคิ้วให้
คนไข้มี ใช่ค่ะ
อืม
มันกระชับ
อ๋อ
อืม
ขึ้น
ตรงเปลือกตาใช่ไหมคะ
ใช่ก็สามารถ
ริ้วรอยค่ะ
ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันโอ้โหมันก็ถือว่าคุ้มค่านะก็คือว่า
อืม โอ้โหนี่ดูสายผิดกันเลย
ทำแล้วเนี่ย ใช่ก็ดูดีขึ้นนะครับนะอันเนี้ยเป็นภาพที่เห็นหลังทำใหม่ๆมันจะ
โอ้โห
ค่ะ
แดงๆนิดนึงนะครับแล้วก็แป๊บเดียววันสองวันแล้วก็ตกเป็นสะเก็ดแทบจะดูไม่ค่อยออก
ค่ะ
นี่หนังหน้าเปลี่ยนเลยนะ
เลยแล้วก็ดูน้อยมาก
หนังหน้า
ใช่สีผิวก็ดูดีขึ้น
เออ
ผิวเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนค่ะ
เออ
พี่หมอ
อืม
นอกจากเครื่องนี้ดีแล้วนะประสิทธิภาพเชื่อถือเลยว่าดี และเชื่อได้เลยว่าผู้ชมทางบ้านคงตัดสินใจหลายคนนะครับก็โทรเข้ามาปรึกษานะครับที่เบอร์นะครับ
อืม อืม
สายสุขภาพนะครับ
อืม
สายด่วนฮอตไลน์นะครับ 02 578 0040 นะครับ
อืม
นะ แวะเข้ามาก็ได้อยากให้เราคุยนะครับอยากให้เราเคลียร์ให้นะครับ ว่าควรจะทำแบบไหนอะไรยังไง หรือว่าจะ make over นะครับ
อืม
ก็ติดต่อเข้ามาได้ รวมถึงพี่หมอจะมีเรื่องราวดีๆเนี่ยถ่ายทอดสู่ประชาชน
อืม อืม
งานสัมมนา
ในส่วนของงานสัมมนาจัดเมื่อไหร่ครับ
ใช่
แล้วมีอะไรบ้าง
ก็วันเสาร์อาทิตย์ที่ 10 กับ 11 กันยายนนะครับเป็นการสัมมนาศาสตร์ชะลอวัยภาคประชาชนอย่างที่ได้พูดฟังไปช่วงที่แล้วนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นครั้งที่1นะครับใครที่สนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนะครับ
อืม อืม
ซึ่ง เราจะมีที่โรงแรมเพรียท่าโฮเทลถนนรัชดาภิเษกใกล้ๆกับสี่แยกสุทธิสารนะครับ
อืม อืม
อืมค่ะ
ซึ่งในภาคที่1บริบทที่1ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฮอร์โมนเกี่ยวกับการชะลอวัยทฤษฎีความชราอาหารเสริมการดูแลตนเองภาวะลำไส้เน่าภาวะแพ้อาหารแฝงอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งก็เป็น
ครับ อืม
ศาสตร์แขนงใหม่
ครับ
อืม
ที่ท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยสามารถฟังได้แล้วก็เอาไปใช้ได้อย่างเป็นประโยชน์ด้วย
ค่ะ
โอ้โห
นะครับอืม
อืม
อยากสวยดูดีอยากหล่อดูเท่นะครับ แล้วก็ aging ได้สมวัยแบบพวกเราทั้ง
อืม
5 คนนะครับ
อืม
ก็ติดตามได้ในรายการ Smart Lifestyle นะครับ ทางช่อง TNN 2 นะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ เวลา 3 โมงถึง 4 โมงเย็นรวมถึง ตอนนี้เรามี rerun นะครับก็คือวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ
มิลานค่ะ
อืม
ที่เขา rerun ให้เนี่ยเพราะรายการมีคุณภาพนะครับก็ติดตามได้นะครับ
อืม ครับผม
จะเจอเราแบบนี้ตลอดนะครับ จะนำพาเรื่องราวดีๆมาให้โดยอาจารย์นายแพทย์มาศไม้ประเสริฐนะครับ ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพนะครับ วันนี้เราทั้ง
โอเค
5 ลา
อ่า
ลาก่อนละ
ไปก่อนนะครับ แล้วพบกันนะครับ อาทิตย์หน้านะครับ กับรายการดีๆแบบนี้ครับ
ครับ
เราบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
One is for you.
This one is for you. Girl, when I close my eyes, I realize.